เอาวันนี้จะพามาดูวงจร ไฟแสงสว่าง แล้วก็วงจรไฟชาร์จของรถเทน่า แบบคร่าวๆง่ายๆนะ อันดับแรก เรามาเริ่มจาก จุดกำเนิดของมันเลย ก็จะเป็นพวก ขดลวดนะฮะ ออกจากขดลวดมาเนี่ย สายสีขาวมันจะเป็นสายไฟชาร์จ สายสีขาวตรงนี้นะ ที่อยู่ในปลั๊กเนี่ย เป็นสายไฟชาร์จ สีเหลืองเนี่ย จะเป็นสายไฟแสง สีขาวจะวิ่งไปที่ แผ่นชาร์จ สีเหลืองก็จะวิ่งไปที่แผ่นชาร์จ ส่วน ไอ้ตัวนี้กาวต่อถึงกันทั้งหมดสายสีเขียว เดี๋ยวเราไปดูที่แผ่นชาร์จ ตำแหน่ง สายไฟสีสายไฟของที่ เข้าแผ่นชาร์จเนี่ย ถ้าหากใครจำไม่ได้ก็จดหรือเอาไปเขียนเอานะ เขียนเอา เขียนตำแหน่งเอา เนี่ยแผ่นชาร์จ ให้เราเอาเดือยตัวนี้หันขึ้นด้านบนเพื่อง่ายต่อการสังเกต สายสีขาวออกจากขดลวดมาเมื่อกี้นะมันก็จะวิ่งมาเข้าตัวนี้ เข้าแผ่นชาร์จ ขั้ว ด้านล่างฝั่งซ้าย ส่วน สีเหลือง มันจะวิ่งมาที่ แผ่นชาร์จเหมือนกัน ออกจากขดลวดมาแผ่นชาร์จ ก็จะเป็นขั้วด้านบนฝั่งขวา ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะมาคุมกระแสไฟ สายสีเหลืองเนี่ยไฟแสงเนี่ยวิ่งเข้ามาคุมกระแสไฟเสียก่อน ถ้าหากมันไม่เข้ามาที่แผ่นชาร์จเนี่ย มันจะทำให้ไฟมันสูง ไฟมันเกิน สิบสาม โวลต์ขึ้นไปเนี่ย มันจะทำให้หลอดไฟขาด เราสังเกตไหม เวลารถที่เราเร่งเร่งเครื่องแล้วหลอดไฟขาดเลยนะ ไอ้ตัวนี้แหละ ถ้าหากสายตัวนี้มันขาด หรือแผ่นชาร์จมันเสียเนี่ย ก็จะทำให้หลอดไฟมันขาดหลังจากที่เราเร่งเครื่อง ไฟมันจะสว่างเกินกว่าปกตินะ ส่วนในตัวนี้เนี่ยสายสีขาววิ่งมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาออกสายสีแดงตัวนี้ เพื่อไปชาร์จแบตเตอรี่ นะ ออกสายสีแดงตัวนี้นะ ไปชาร์จแบตเตอรี่ เอาไปใช้กับพวกระบบเต ระบบ ไฟเลี้ยว อ่ะ ไอตัวนี้ สายสีเขียวของแผ่นชาร์จเนี่ย ขั้วด้านล่างฝั่งขวาเนี่ย มันก็จะวิ่งไปลงกาว ลงกาว ลงโครงทั้งหมดนะครับ ไปรวมกันกับพวกชุดอุปกรณ์ไฟอื่นๆเลย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้เนี่ย มันวิ่งเข้ามาปุ๊บ มันก็จะแปลงไฟสายสีขาวนี่นะ ระบบไฟชาร์จเนี่ย แปลงไฟจาก กระแส สลับให้เป็นกระแสตรงเพื่อที่จะไปชาร์จแบต แปลงไฟแล้วก็ควบคุมไฟด้วยนะเพื่อนๆนะ ไฟมันจะมา ขั้นต่ำนะ ห้าสิบโวลต์นะ ขั้นต่ำนะห้าสิบโวลต์ เอ ซี อ่ะวิ่งมาเนี่ยปั๊บ หลังจากนั้นก็จะออกตัวนี้ สายสีแดง ไปชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนในตัวนี้เนี่ยก็ คุมไฟ ไม่ให้เกิน สิบสาม โวลต์นะ ถ้าเกินนี้คือหลอดไฟขาดแน่นอน สายสีเหลืองนี่นะ เดี๋ยวผมพาไปดูวงจรครับ บางที เรามาดูไอ้ตัวนี้มันไม่เข้าใจนะ บางคนนึกภาพไม่ออก วงจรไฟชาร์จและไฟแสงสว่างของเทน่า ออกจากขดลวด จะมีสายไฟอยู่สองเส้น อ่ะสามเส้นกับสีเขียวนะผมลืมเขียน แต่ก็ไม่เป็นไรนะ สีเขียวอยู่ตรงนี้นะ เป็นสายกาว ขึ้นมาสีแรกสายสีขาววิ่งมาที่แผ่นชาร์จ อันนี้เป็นสายไฟชาร์จแบต มันจะเป็นไฟ เอ ซี มาก่อนปุ๊บ หลังจากนั้นก็จะแปลงจากกระแสสลับให้เป็นกระแสตรงออก ออกมาสายสีแดงนะ เข้าสีขาวออกสีแดงไปชาร์จแบตเตอรี่ นะฮะ ส่วนในตัวนี้เนี่ยเข้าสีเหลืองวิ่งมาที่แผ่นชาร์จสีเหลือง หลังจากนั้นมันคุมไฟครับ ไม่ให้ไฟสูงเกิน สิบสาม โวลต์อย่างมากนะ เต็มที่สูงสูงไม่เกิน สิบสาม โวลต์นะ คุมไฟ และก็ไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์นะ เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้านะครับ วิ่งเข้าที่สวิตช์ไฟสูงต่ำก่อน แล้วก็ไปเข้าไฟหน้า ประมาณนี้ อันนี้ไฟแสงสว่าง ไฟเรือนไมล์ก็เหมือนกันนะเรือนไมล์ก็ต่อจากไอตัวสีเหลืองนี่แหละไป ต่อแยกออกไปเลย เป็นเส้นเดียวกันนะ มันต่อรวมถึงกันเลย ต่อไป สายสีเขียวเนี่ย สายสีเขียว มันจะเป็นสายกาว ตัวนี้ผมลืมเขียนนะ อ่า เขียน เขียนไว้ให้ก็ได้ เผื่อใครที่จะแคปไว้เอาไปเป็นตัวอย่างนะ สีเขียวลงกาว ส่วนในตัวนี้ก็สีเขียวลงกาว สายไฟที่ขึ้นมาจากขดลวดสีเขียวนะ มันก็เป็นสายกาวมันต่อถึงกันนะ ต่อถึงกัน เนี่ย ต่อถึงกันกับไอ้ตัวนี้เลยนะ ชึบ เออ วงจรมันต้องมาแบบนี้ สายไฟที่ มันไม่ได้ต่อถึงกันเนี่ยมันต้องโค้งมาถึงนี่นะ เวลามันกระโดดข้ามในวงจรของมันเนี่ยโค้งขึ้นมาเพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตและการดู ประมาณเนี้ย ส่วนในตัวนี้ก็วิ่งเข้าฟิวส์นะครับ แล้วก็ไป ชาร์จแบตเตอรี่ สายสีแดง ไปแบตเตอรี่แค่นั้นเองครับ